BLACKPINK เก่งกันมากๆเลยค่ะ ดูเหมือนว่าเรื่องราวของสาวๆ BLACKPINK เกี่ยวกับสัญญาเดี่ยวเนี่ยจะเริ่มชัดเจนแล้วนะคะ อย่างน้องลิซ่าก็มีงานเดี่ยวที่ฝรั่งเศสแล้ว โดยน้องลิซ่าจะขึ้นทำการแสดงที่งาน The Yellow Pieces Gala Concert สองพันยี่สิบสี่ หรือในภาษาฝรั่งเศสบอกว่า The Yellow Pieces Gala Concert deux mille vingt-quatre ปารีสฝรั่งเศสช่วงวันที่ ยี่สิบหก มกราคม สองพันยี่สิบสี่ มีการเปิดขายตั๋ววันที่ เก้า มกราคม สองพันยี่สิบสี่ เช่นกันค่ะ ส่วนของน้องเจนนี่นั้นมีการคอนเฟิร์มอย่างเป็นทางการว่าได้ก่อตั้งค่าย โดยเจนนี่ออกมาโพสต์ทาง ไอ จี ค่ะบอกว่า สวัสดีค่ะเจนนี่นะคะ ปีนี้ล้วนเต็มไปด้วยความสำเร็จมากมาย และฉันรู้สึกขอบคุณสำหรับความรักที่ฉันได้รับค่ะ นอกจากนี้ฉันรู้สึกตื่นเต้นกับสิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้น เพราะฉันได้เริ่มต้นเส้นทางผลงานเดี่ยวในปี สองพันยี่สิบสี่ กับบริษัทที่ฉันก่อตั้ง ชื่อว่า โอ เอ โดยย่อมาจาก Art Atelier
Odd Atelier.
ช่วยมอบความรักให้กับการเริ่มต้นใหม่ของฉันกับ โอ เอ และ BLACKPINK เยอะๆด้วยนะคะ เจนนี่กล่าวค่ะ ซึ่งเขาบอกว่าเป็นค่ายที่ก่อตั้งกิจกรรมเดี่ยวของเจนนี่ค่ะ โอ เอ เป็นค่ายที่ร่วมกันก่อตั้งโดยเจนนี่กับคุณแม่ในเดือนพฤศจิกายนที่ผ่านมา จนถึงตอนนี้ยังไม่มีศิลปินคนอื่นนอกจากเจนนี่เท่ากับว่าตอนนี้member BLACKPINK กำลังทำกิจกรรมกันอยู่ในรูปแบบแยกกันแต่ยังอยู่ด้วยกันประมาณนี้ โอ เอ ย่อมาจาก Art Atelier
Odd Atelier.
ซึ่งเป็นพื้นที่ที่มีจุดมุ่งหมายเพื่อสร้างสิ่งใหม่ที่ดึงดูดความสนใจในรูปแบบที่แตกต่างจากสิ่งที่ปกติ หรือคาดหวังเป็นค่ายเพลงที่ก่อตั้งโดยศิลปินเจนนี่ในเดือนพฤศจิกายน ซึ่งล่าสุดนี้เจนนี่ก็ออกมาคอนเฟิร์มด้วยตัวเองแล้วค่ะ ซึ่งทีมเจนนี่ที่ดูแลมาตั้งแต่ วาย จี ออกกันมาอยู่ โอ เอ กันหมดเลย เรียกได้ว่าต้องเชื่อใจเจนนี่ขนาดไหนปังมากๆค่ะ ซึ่งความน่าสนใจในบริษัทใหม่ของเจนนี่ค่ะที่ชื่อว่า Atelier หรือ Atelier ในภาษาฝรั่งเศส ซึ่งแปลว่าห้องทำงานด้านศิลป์และก็เป็นศัพท์ที่ใช้กันในแวดวงแฟชั่น โดยมีความเป็นไปได้ว่าน้องอาจจะมองว่าเป็นมากกว่าแค่ค่ายเพลงทั่วไป แต่ว่ายังสามารถต่อยอดในหลายๆ ส่วนเช่นทำสินค้าแบรนด์แฟชั่นในอนาคต หรือว่าโปรโมทวิดีโอต่างๆ ซึ่งก็จะมีภาพของเจนนี่นะคะ ที่ยืนอยู่ในกลุ่มคนที่ใส่เสื้อฮูดดี้สกรีนคำว่า โอ เอ ด้านหลัง ซึ่งถ้าหากว่ามีการปล่อยสินค้าออกมาก็เชื่อว่าจะสามารถทำยอดขายได้อย่างถล่มทลาย ตอนนี้แฟนคลับก็มีการชื่นชมค่ะ และก็มีการพูดถึงกันมากมาย ว่าสาวๆ BLACKPINK คือปังมาก เก่งกันมากๆเลย ดูเหมือนว่าเจนนี่นี่ชัดเจนแล้วนะคะน้องลิซ่าก็มีงานเดี่ยว เอ๊ะ น่าจับตามองไหมคะว่าเรื่องสัญญามันจะเป็นยังไง หรือว่าข่าวลือก่อนหน้านี้ที่บอกว่าต่อ สอง ไม่ต่อ สอง นี่จะเป็นเรื่องจริงคะ แต่ว่ายังคงอยู่ในนาม BLACKPINK เช่นเดิม แอดก็ต้องขอแสดงความยินดีกับงานใหม่ของน้องลิซ่าในฐานะศิลปินเดี่ยวเลิศมากๆ ปรากฏตัวที่คอนเสิร์ตที่ปารีสฝรั่งเศสไปเลย ส่วนเจนนี่ก็เป็น ซี อี โอ ของบริษัทตัวเอง BLACKPINK มีแต่ปัง แฟนคลับที่ตาม BLACKPINK มาก็แค่อยากจะเห็นสาวๆนี่ประสบความสำเร็จในฐานะเกิร์ลกรุ๊ป K-POP เท่านั้นนะคะ แต่ว่าวันนี้พวกชีมาไกลกว่าที่คิดมากๆ ก็คือเก่งกันเกินค่ะน้องลิซ่า เจนนี่ จีซู โรเซ่นะคะ เกิดมาเพื่อถูกรัก จากนี้ก็ขอให้ทุกหนทางที่จะเดินไปค่ะ ขอให้ประสบความสำเร็จกับทุกคนนะคะ BLACKPINK คือความแตกต่างที่สุดแล้ว ซึ่งในนามวงยังคงไปต่อ แต่ว่าในฐานะเดี่ยวก็ ออกไปเติบโต และก็มีเส้นทางของตัวเอง congrats ด้วยนะคะ เปิดปีมาได้ยินข่าวดีเลยเรียกได้ว่าส่งท้ายปีเริ่มต้นปีใหม่ น้องลิซ่าในฐานะศิลปินเดี่ยวที่จะมีโชว์ที่ปารีสฝรั่งเศส พี่เจนนี่ก็เป็น ซี อี โอ ของบริษัทตัวเอง ส่วนเรื่องราวดีๆของน้องแชง หรือว่าพี่จีซูงานนั้นก็รัวอยู่แล้ว congrats ด้วยนะคะ
Issues in my head, I like you in my bed.